ไปคงกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยผมมีสูตรน้ำจิ้มนะครับซึ่งเป็นสูตรน้ำจิ้มแจ่วที่มีเพื่อนๆคอมเมนต์ขอเข้ามาเยอะมากๆนะครับซึ่งสูตรนี้เนี่ยจะพิเศษในการเพิ่มสมุนไพรนิดหน่อยนะครับทำให้ตัวน้ำจิ้มแจ่วของเราเนี่ยมีความหอมมากขึ้นนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากให้ผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นพริกป่นนะครับข้าวคั่วนะครับแล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับอันนี้ก็ซอยไว้เลยนะครับถัดมาก็จะเป็นใบมะกรูดซอยครับหอมแดงซอยครับแล้วก็เป็นน้ำตาลนะครับอันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่น้ำไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะจากนั้นนำไปเวฟให้มันละลายนะครับหรือว่าไปเคี่ยวให้ละลายก็ได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นน้ำปลาครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับความเข้มข้นก็ไม่ต้องเข้มข้นมากนะครับประมาณนี้นะครับต้องบอกว่าสูตรนี้นี่ง่ายมากนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับก็คือตัว น้ำปลานะครับแล้วก็ตัวข้าวคั่วนะครับวันนี้ผมใช้ข้าวคั่วที่ซื้อมาจากตลาดนะครับพอดีเห็นแม่ค้าเขาคั่วใหม่ๆนะครับก็เลย ซื้อมาใช้เลยนะครับซึ่งปกติเนี่ยผมจะคั่วเองนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ วิธีทำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ง่ายมากๆครับเริ่มจากผมจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปก่อนนะครับตัวน้ำมะขามเปียกนี้ก็ ต้อง ชิมด้วยนะครับว่าความเปรี้ยวมันประมาณไหนนะครับเพราะว่าแต่ละที่มันจะมีความเปรี้ยวไม่เข้ากันนะครับ ผมจะใส่ไป ประมาณนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับ นี่ผมจะใส่แค่นิดเดียวนะครับ ประมาณ3ช้อนชานะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลาก็ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อน้ำปลาเพื่อนๆด้วยนะครับว่าใช้น้ำปลายี่ห้ออะไรนะครับ ถ้าน้ำปลาเค็มไม่จัดนะครับก็ ต้องใส่เยอะหน่อยนะครับ จากนั้นก็ ผสมให้เข้ากันนะครับแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับว่ารสชาติโอเคหรือยังนะครับ อันนี้ผมจะเติม น้ำตาลอีกช้อนนึงนะครับ รสชาติเนี่ยค่อนข้างโอเคแล้วคือมีความเปรี้ยวนะครับมีความเค็มนะครับหวานนิดๆนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบความหวานอันนี้ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ จากนั้นพอรสชาติใช้ได้นะครับ ผมก็จะใส่ตัวใบมะกรูดซอยลงไปนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับ เพราะว่าตัวใบมะกรูดซอยเนี่ยจะช่วยเพิ่มความสดชื่นนะครับ แล้วก็กลิ่นหอมนะครับ นะ มันจะทำให้ตัวแจ่วของเรานะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับก็ตามด้วยหอมแดงซอยนะครับ ตัวหอมแดงก็จะช่วยเรื่องของกลิ่นหอมแล้วก็ความหวานนิดๆนะครับนะ จากนั้นก็ตามด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ พอคนเข้ากันแล้วเนี่ย ผมก็จะใส่ตัวพริกป่นนะครับ พริกป่นอันนี้เพิ่มรสได้ตามความชอบนะครับ ส่วนตัวก็จะชอบแบบเผ็ดๆนิดนึงนะครับ ลองใส่ไปประมาณนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วให้เราใส่เป็นอย่างสุดท้ายนะครับ เพราะว่า ใส่ข้าวคั่วลงไปเนี่ยเดี๋ยวพอสักพักนึงมันจะทำให้ตัว น้ำ จิ้มแจ่วของเรานะครับ มีความเข้มข้นขึ้นมานะครับนี่เห็นไหม แบบ มีความเข้มข้นนะครับ ดูน่ารับประทานขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหม ต้องบอกว่าความแซ่บเนี่ย แน่นอนนะครับ สูตรนี้ใครจะเพิ่มมะนาวก็ได้นะครับ เพิ่มมะนาวก็บีบมะนาวใส่ลงไปเพิ่มนะครับ แซ่บมาก แซ่บสุดๆ ถ้าใส่มะนาวเพิ่มมันจะมีความ หอมนะครับ แล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าสิ่งสำคัญเนี่ยผมยังเน้นย้ำในเรื่องของ ตัวข้าวคั่วนะครับ ถ้าข้าวคั่วสดใหม่นะครับ คือยังทำออกมายังไงก็มีความหอมแล้วก็อร่อยนะครับ รวมไปถึงตัวผักต่างๆที่เราใส่ไปนะครับ จะยิ่งทำให้ตัว น้ำจิ้มแจ่วของเรามีความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ บางที่เขาก็จะ ทำแบบว่าใส่นู่นนิดนี่หน่อยนะครับ มันจะแบบ เฉยๆมีความเปรี้ยวไม่มีกลิ่นหอมนะครับ ตัวเนี้ยต้องบอกว่าหอมมากๆนะครับ แล้วก็นำไปจิ้มกับตัวหมูย่างนะครับ เนื้อย่างไก่ย่างเนี่ย สุดยอดเลยนะครับนะ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ